สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับความรุนแรงในเด็ก จากสถิติความรุนแรงในเด็กมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นและทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่เด็กถูกกระทำจากบุคคลในครอบครัวและคนที่เด็กรู้จัก ความรุนแรงในเด็ก หมายความว่าการกระทำหรือละเว้นด้วยประการใดๆ จนเป็นเหตุให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ เสื่อมเสียเสรีภาพ หรือเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ การกระทำผิดทางเพศต่อเด็ก การใช้เด็กกระทำหรือประพฤติในลักษณะที่น่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ หรือขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดี ทั้งนี้ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม รูปแบบของความรุนแรงมี 4 รูปแบบ ได้แก่ 1. ทางร่างกาย การทำร้ายร่างกาย คือการกระทำใดๆก็ตาม ที่ทำให้เด็กเกิดการบาดเจ็บทางร่างกายโดยตั้งใจ เช่น ตบ ตี การผูกมัด การเขย่าเด็กเล็ก รวมถึงการฝึกวินัยที่มีการลงโทษทางกายทั้งการใช้และไม่ใช้วัตถุ 2. ทางเพศ คือการกระทำกิจกรรมทางเพศกับเด็ก เช่น การเปิดอวัยวะเพศให้เด็กดู การแอบดู การถ่ายภาพเด็กเพื่อเป็นการโฆษณาการค้าทางเพศ การจับอวัยวะเพศ หน้าอก สะโพก ก้น หรือการให้เด็กจับต้องร่างกายของผู้กระทำบริเวณดังกล่าว 3. การปล่อยปละละเลย คือการทอดทิ้งไม่ให้การดูแลหรือจัดหาสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ให้เป็นปกติสุขแก่เด็ก ทั้งที่อยู่ในฐานะที่สามารถจัดหาได้ เช่น ไม่พาไปรับวัคซีนตามวัย 4. ทางจิตใจ คือการที่ผู้ดูแลไม่ให้ความรักความเอาใจใส่ดูแล หรือมีการทำร้ายจิตใจหรืออารมณ์ของเด็ก รวมถึงการไม่สนับสนุนให้เด็กเติบโตได้อย่างมั่นคง ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณ ความดีงามและการอยู่ร่วมในสังคม โดยการกระทำความรุนแรงทางกาย ทางเพศ และการละเลย โดยส่วนมากก็จะมีการกระทำความรุนแรงทางด้านจิตใจร่วมด้วย ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิต
จากที่เราได้ทราบถึงรูปแบบของการกระทำความรุนแรงไปแล้ว เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์เหล่านี้กันดีกว่าค่ะว่า ถือเป็นความรุนแรงหรือไม่ และเป็นความรุนแรงประเภทใดกันนะคะ ข้อที่ 1 ลูกเป็นโรคสมาธิสั้น มีพฤติกรรมซน ไม่เชื่อฟัง มีปัญหาการเรียน ไม่ยอมทำการบ้าน แม่จึงต้องใช้วิธีดุด่า และตีเพื่อให้มาทำการบ้าน
เป็นความรุนแรงประเภทต่อร่างกายและจิตใจ โดยมีสาเหตุมาจากผู้ปกครองไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรคและพัฒนาการของเด็ก และตัวเด็กที่มีสภาวะโรคสมาธิสั้น ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ที่ทำให้เกิดความรุนแรงได้
ข้อที่ 2 พ่อแม่ไม่พาลูกไปฉีดวัคซีนตามนัด เนื่องจากพ่อแม่ต้องทำงาน ไม่มีเวลาว่าง และไม่มีเงิน
เป็นความรุนแรงประเภทละเลย ซึ่งมีสาเหตุมาจากสิ่งแวดล้อมและสภาพปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ
ข้อที่ 3 เด็กอายุ 8 ปี โพสต์คลิปแต่งตัวโป๊ลง TikTok โดยที่พ่อแม่ไม่รู้หรือไม่สนใจ
เป็นความรุนแรงประเภทละเลย ซึ่งมีสาเหตุมาจากสื่อที่เด็กรับชม ซึ่งผู้ปกครองอาจไม่ได้ทันระวังและจัดการควบคุมเนื้อหาให้เหมาะสมกับช่วงวัย
ข้อที่ 4 การชักชวนเด็กมาดูสื่อลามกด้วยกัน
เป็นความรุนแรงประเภทความรุนแรงทางเพศ ซึ่งมีสาเหตุมาจากผู้ที่ชวนดูสื่อ หรือผู้ปกครองขาดความรู้เกี่ยวกับความรุนแรงในเด็ก
จะเห็นได้ว่าสาเหตุของการเกิดการกระทำความรุนแรงในเด็ก เกิดได้จากหลายปัจจัย ได้แก่ จากตัวเด็กเอง พ่อแม่ สิ่งแวดล้อม ชุมชน รวมไปถึงสื่อสังคมออนไลน์
หากในกรณีที่ผู้ปกครองพบเห็นว่าเด็กถูกกระทำความรุนแรง เช่น พบร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย หรือร้องไห้เป็นประจำ และมีปัญหาสุขภาพจิต เศร้าหมอง เก็บกด ซึ่งผู้ปกครองไม่สามารถจัดการช่วยเหลือได้ด้วยตนเอง ควรติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. ศูนย์พึ่งได้ OSCC ในโรงพยาบาล 2. ศูนย์ช่วยเหลือสังคมหรือบ้านพักเด็กและครอบครัว โทรสายด่วน 1300 3. สายด่วน 191 4. สถานีตำรวจทุกแห่ง 5. แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก